สวัสดีครับ อ่า เพื่อนๆที่ใช้ Mitsubishi Mirage หรือกำลังจะหาซื้อ Mirage นะครับ ผมในฐานะที่เพิ่งไปซื้อ Mirage มา ก็ วันนี้วันที่ สิบสอง นะฮะ ไปซื้อมาหนึ่งเดือนแล้วครับ ไปซื้อวันวันแม่พอดีคันนี้ นะครับ ไปซื้อมาจากกรุงเทพอ่อนนุชนะ หลังจากใช้มาหนึ่งเดือนระยะทางประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะฮะ ซื้อมาวันแรกเราก็ได้ทำการเปลี่ยน นะครับ น้ำมันเกียร์กับน้ำมันเครื่องเลยครับ นับหนึ่งที่เราครับผม เสร็จแล้วใช้มาหนึ่งเดือนเนี่ย เป็นไงบ้างนะ จะบอกให้ฟัง ถ้าซื้อมานะครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นั่นแหละถูกต้องแล้วครับ แล้วก็ยางเดิมฮะหนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดห้าหกห้ามั้งครับ แล้วก็ ขอบสิบสี่เนาะ ขับนะ ความเร็วประมาณร้อยเนี่ยรู้สึก รถนี่เสียอาการเนาะ เพราะว่าหน้ายางมันเล็กนั่นเองนะครับ ผมก็ได้ทำการนะ ทำการ เปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนเป็นขอบสิบห้า ห้าสิบห้า แล้วก็หนึ่งเก้าห้านะครับ งงไหมหนึ่งเก้าห้าห้าห้า ห้าสิบห้า หนึ่งเก้าห้าห้าห้า อาสิบห้า เออ นั่นแหละ เฮ้ย จะอธิบาย ทีนี้ฟีลลิ่งในการขับขี่นะครับ ก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นแบบแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ช่วงล่างไม่ต้องทำครับ โช้ค โช้คเดิมนี่แหละครับ โช้คเดิมนี่แหละ เปลี่ยนแค่ยางพอครับ สำหรับคนที่คิดว่า เฮ้ย ขับ แล้วรู้สึกล่อน รู้สึกรถส่ายเสียอาการเวลาสวนกับสิบล้อ หรือว่า เข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับ นะ ให้เพื่อนๆนะครับ มีโอกาสถ้าสมมติว่ายางเก่าแล้วเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนทันทีทันใดหรอก รอให้ยางเก่าแล้ว หรือว่า ยางหมดดอกนั่นเองนะ ยางเก่ายางหมดดอกไปเปลี่ยนเลยครับ อัพไซส์เลยครับ เป็นสิบห้า ห้าสิบห้านะฮะ สิบห้า ห้า ห้า อา สิบห้า หนึ่งเก้าห้า เออ หรือจะเป็น หนึ่งเก้าห้า แก้มห้าสิบก็ได้ครับ สำหรับผมใส่ หนึ่งเก้าห้า แก้ม ห้าห้า เนี่ย ขอบสิบห้า รู้สึกมันเต็มซุ้มดีครับ ปัจจัยหลักก็คือการที่เพื่อนๆเลือกแม็กนะ อย่าไปใส่แม็กโต ใส่เต็มที่ กว้างเจ็ดก็พอครับ เจ็ดเนี่ย จะเสมอซุ้มล้อพอดี ยางแก้มยางนะ จะไม่เบียดกับซุ้มล้อ แต่ถ้าเพื่อนๆ เปลี่ยนเป็น เจ็ดจุดห้า หรือ แปด แล้วใส่ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า ยางเพื่อนๆก็จะ เบียด กับแก้มยาง แก้มซุ้มล้อนั่นเองนะ ทำให้ยางเป็นรอย แล้วก็บรรทุกหนักไม่ได้ บรรทุกสี่คนไม่ได้ ยางติดซุ้มล้อนะ จะไปติดซุ้มล้อหลัง นะ นั่นแหละคือปัญหา แล้วก็ ขับเร็วๆนะ บอกได้เลยว่าเป็นรถที่ บางมาก นะ เหล็กเขาค่อนข้างจะบางนะ เวลา ยาง เบียดถนน ยางเกาะยึดถนนจะได้ยินไหมฮะ รู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆใส่หูฟังเนี่ยจะได้ยินนะ นี่เป็นยางใหม่ฮะยางเปลี่ยนมาหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์เปลี่ยนมาประมาณเจ็ดวัน นะ และเรื่องยางเก่ายาง ยางเก่ายางหลายปีไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ได้ยินชัดกว่านี้แน่นอนนะเพราะหน้ายางมันแข็งนั่นเอง นะเหินคอสะพานให้ดู นะ อ่าลมยางประมาณสามสิบห้านะฮะ แล้วก็ ยางใหม่ แก้มยางไม่บางจนเกินไปนะถ้าใส่แก้มยางห้าสิบก็จะบางเกินไปรถก็จะกระด้างไปอีก นะ แต่ถ้าเป็นขอบสิบห้าแล้ว หกสิบใส่ไม่ได้นะครับ แก้มหกสิบใส่ไม่ได้นะ อ่ะพูดถึงลม ก็แก้ ก็ไม่รู้จะแก้ไงนะเพราะมันดังกันทุกคัน นะ เรื่องฝุ่นเรื่องหินกระทบใต้ล่าง ใต้ท้องเนี่ยก็ได้ได้ยินชัดเจนดังชัดเจนแน่นอน นะเพราะมันเป็นรถที่บาง จะไปเทียบกับไอ้ รถที่ราคาแพงกว่านี้มันก็ไม่ได้นะ เพราะอีโคคาร์ ก็ต้องไปเทียบกับอีโคคาร์ด้วยกัน <laughs> อันนี้หลังจากใช้มาหนึ่งเดือนก็นี่แหละครับปัญหาหลักๆก็คือต้องเปลี่ยนยางนะ เพราะยางเก่ามันมันมันหน้าแคบอ่ะหนึ่งเจ็ดห้าเองเราก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งเก้าห้าซะ มันก็จะดูแบบเออสมส่วนขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็ ที่อ่านคอมเมนต์ในกลุ่มมิลาดที่ว่าเพื่อนๆว่าแอร์ไม่เย็นผมก็ว่าเย็นนะผมปรับอยู่ประมาณเนี้ย ปรับอยู่ประมาณนี้จริงๆขับช่วงเที่ยงก็ได้คนเดียวเนี่ยได้อยู่ ถ้าเพื่อนๆบอกว่ารถเพื่อนๆแอร์ไม่เย็น ให้เช็คกรองแอร์นะ กรองแอร์อยู่ใต้ล่างเก๊ะนั่นแหละเพื่อนๆดึงเก๊ะออกมานะดึงเก๊ะนั่นแหละออกมา ดึงเก๊ะออกมาปั๊บ เราก็จะเห็นฝาปิด ของกรองแอร์ จะอยู่ด้านบน มองดีๆจะมีตู้แอร์นะจ๊ะอยู่หลังเก๊ะ อยู่ด้านบนเปิดมาปั๊บ เปิดฝาปั๊บดึงกรองแอร์มาดู นะ ให้ทำการเปลี่ยนทุกๆหกเดือนหรือ หนึ่งปีครับ ไม่ใช่รถเพื่อนๆปีสิบปีสิบสามแล้วทุกวันนี้ยังไม่เปลี่ยนเลยก็ไม่ไหวนะ มันตัน มันเอาฝุ่นจาก เท้าเรานี่แหละจากพื้นรองเท้าเรานี่แหละ เข้าไป ดูดเข้าไปในกรองแอร์นะ ถ้าไม่มีกรองแอร์ก็คงตันไปแล้วล่ะ โอเค ก็ ไว้เท่านี้ครับ ประสบการณ์หนึ่งเดือนที่ ใช้ Mitsubishi Mirage มานะ รถผมก็ไม่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ตอนไปซื้อมาก็ สี่หมื่นห้าพัน นะ ก็ ไม่แท้ไม่แท้ก็ดูตาม book service เอานะ เพื่อนๆจะซื้อรถอ่ะ แต่รถเต็นท์ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่มี book service ให้นะ เขาจะปาทิ้งกันหมดแหละ <laughs> เขาเลือกดูเอา เราก็ไม่รู้ บางเต็นท์เขาก็ขาย ไมล์แท้ บางเต็นท์เขาก็ขายไมล์กอ ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่ ผมก็การันตีไม่ได้ อืม ก็แล้วแต่เลือกแล้วกันนะครับผม เทคนิคการเลือกรถก็คลิปที่แล้ว อี พี ที่แล้วที่ผมลงไปนะ ก็ลองดูกันคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เซียนไม่ได้อะไรแต่บอกไว้คร่าวๆ เผื่อใครจะซื้อรถมือสองก็ดูตามนั้นนะครับ อาจจะช่วยเพื่อนๆได้ ไม่น้อยก็มากนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ ชิลินมิกเซอร์ครับผม สวัสดีครับ